จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ ผ่านมรสุม จะทำเธอแนบหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน นี่หัวใจไม่เคยหวั่น พร้อมจะฝ่าคลื่นย้อนมา ก็ใจมันรู้ คลื่นลมที่คอยพาพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นนาที่โอบตะกร้าไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจน อย่างนั้น ตะกร้ายังสวย รายล้อมทุ่งนาด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่น หนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสาน ดังกาอยู่คู่ทงนา กากับทงนาค่ะ <laughs> บ่แม่นทรายกับทะเลเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะทั้งเก่าและก็ใหม่นะคะที่ติดตามช่อง เจ ซี พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ซี ในวันที่หนึ่งแล้วค่ะวันที่หนึ่งวันนี้วันดีวันหวยออกวันนี้วันดีลิซี่ สวยอีกวันนะคะสวยเฉพาะตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ สวยๆมากกันยื้อ อืมตอนเช้านี่ก็เออให้มันดูดีหน่อยค่ะสองวันแล้วนะคะพกนมมาด้วยค่ะพกนมมาด้วยค่ะพกนมมาด้วยเหรออะพกนมมาด้วยเหรอนี่แหมมาแค่นี้ก็พกนมมาด้วยค่ะก็อยากมีนมมีนมอะไรบ้างนะคะเพราะตั้งแต่ดำหน้ามาเนี่ยไม่ได้มีนมมีเนมเลยค่ะโอ้ แดง วันนี้รวยวันนี้รวยนะคะวันนี้หวยออกวันที่หนึ่งแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเดือนใหม่ของปีแล้วค่ะโอ้ย ของปีเหรอของเดือน มือใหม่ของเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้า หกหกเหมือนบ๊อบ ลืมหมดว่าเดือนปีเอาไปมา เจ้านี่ก็เส้นเก้าเส้นเคยนั่นแหละค่ะยังอยู่กับทงไห่ทงหน้าคือเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องไส้ลงมาไทยแล้วหกโมงกว่าๆแล้วนั่งเลยสิ สิลงมาตัดหางกล้านะคะ ตัดหางกล้าแล้วก็ เข็นกาลงหน้าพุ่นละค่ะ เด็กๆยังไปซื้อกับข้าวตอนเช้าเนี่ยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวซื้อกับข้าว สำเร็จเขามากินเพราะปั่นเช้าพอแล้วนะคะ ฮ่า เรื่องคดีความบักทุเรียนเน่าก็จักเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเออว้าวอะไรก็ได้ จักเป็นจังใดนะคะเพราะว่า นางสีกับ แซทถามได้แต่อัน น้องวันนะคะ แซทถามแต่น้องวันค่ะ จักเป็นจังใด ซ้ำนี่ก็เป็นเรื่องเป็นเล่าวย้อนอือพวกอ้างทางใจเด้ ขันทางทางห่านเขาบ่ยอมกับ แค่แค่อยากให้ ออกมาไล่สดขอโทษแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อืมแต่ก็ยังบ่ฮู้นะเจ้าตู่พนนะคะ อันนั้นสิออกมาไล่สดบ่ พี่น้องเพราะว่าทางฝั่งนี่มันบ่คือทางฝั่งคุณนะคะ อืม การที่ไปเว้าพาดพิง วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นกับ ผิดกฎหมายนะคะเขาว่าอย่างนี้นะคะเราก็ไม่รู้กฎหมายนะคะ แต่ว่าเห็น เขาแชร์ใน เฟซบุ๊ก สนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยนางสีกับบริจับโทรศัพท์เครื่องน่ะเนาะ ข้าจะเฮ็ดเวียก ขึ้นไปเพราะว่าผู้ใดก็ ส่งมาอ้าอีพีเป็นอย่างอีพีเป็นอย่างสู้เพราะว่า อีกอ่างเนาะอ่ะ เรื่องบ่พอ เป็นเรื่องกับเป็นเรื่องเอา บอกว่าให้ออกมาไลฟ์สดว่าซานขอโทษทางร้าน เพิ่นว่าซานบ่าวแก้วดอกที่แรกนางซีก็บ่ได้ฮู้ดอกเพราะว่าไอ้แก้วเพิ่นนำ ติดต่อเจอำมาลาบ่ได้ว่าซั่น กับนางก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยขนาดนางซีก็ยังติดต่อบ่ได้ นางอ่านอยู่ค่ะ นางอ่านแต่ว่านางกับบ่ได้ว่าแนวใด ก็เลยได้ถามแต่น้องว่านว่านางไปใส่นางเฮ็ดหยัง แต่ว่าเมื่อวานนะว่านะเห็น เห็นนางลงคลิปอยู่นะคะ ฟังเบิงอีกค่ะมื้อนี้ว่าสิจังใดนะคะ แต่เท่าที่เขาอันนั้นมาเนี่ยเขาว่า ให้โอกาสบ่เกิน ขอออกไปก่อน ไม่ให้เกินวันที่เจ็ดละซานถ้ายังบ่ออกมาขอโทษ กระจักสิจังใดนะคะ <laughs> บ่ฮู้นะ โอ้ยอำลาเอ้ยบักทุเรียนเป็นเหตุอะไรเนาะ คือว่ามันก็อยากอะไรหรอนะ เอาเรื่องน่าดูอยู่นะ ช่างเถอะ เราก็ทำงานไปต่อไปเราก็สู้ต่อไป สองวันสามวันก็ เห็นมองแล้วแหละค่ะ คดีทุเรียนเนาะ มาทุเรียนก็คือจะว่างามงามนะแต่ว่านั่งกิน นั่งกินเพราะว่าว่าแซ่บนั่งวะ แต่คันบ่เป็นเอ่ย บ่เอ่ยซื้อร้านเพิ่นกันสิบ่ผิดอยู่บ่จัก อันนี้พอเออนางก็ไปเอ่ยซื้อร้านเขา ไม้จบไม้สิ้น เขาบอกว่าทางร้านเขาเสียหายแห้งว่าสันเดือดร้อนแห้ง บ่ได้ขายของบ่คือใด คันขายขายแบบนี้ผู้ใดไปซื้อกินข้าเจ้าก็สิซื้อกินแต่เธอเดียวคือว่าแหละเนาะ โอ้ย อันนี้กล้ามัดเราเองนะคะ กล้ามัดเราเอง หางกาในกระตัดไว้ให้พวก เด็กๆนะคะ อันนี้ตัดสียาวๆนะเมื่อวานลิบเลย เพราะว่าหน้ามันให้หน้าให้ใหญ่แล้วมัน จะลึกหน่อยตัดออกนิดหน่อย ส่วนพอลล่าก็ไปเที่ยวกทม เห็นว่าจะกลับ กลับเมื่อนี้บอกคะ พาน้องสาวไปทำนมทำสวย ข้านางสีไปเฮ็ดเนี่ยโอ้ยสิได้อัน ขนสลดสิบล้อพอแล้วมาถมหน้านี่ <laughs> เอาบ่อยู่นะคะ มดเป็นคันรถกับบ่ได้ตึงตึงขึ้น โอ้ยเขาก็ลงมาก้มผัดปวดหลังเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นกระดูกอะไรอย่างกระดูกสันหลังของสัตว์ มันสิบ่อยากไหวเลยได ก้มลงมาได้กระ ปวด ปุ่มหัวซักเลยเหรอค่ะมัดกระ เป็นกล้าเกา นักคึกๆอันนี้มัดกระยายขี สาวชาวนาเกิดมาหีดำ จะดำก็ดำแต่ มาดำนานำกันอีกหนึ่งวันนะคะ เฮ้ย จะทดกล้าลงมาพี่น้องเลย หางเสร็จแล้ว แล้วก็ขนใส่รถเข็นลงค่ะ ใส่ให้ได้เยอะๆ น้ำตา ที่ไหลย้อย ไม่นานก็คง เหือดหาย แต่ใจ ที่หักอาย ไม่มีวันลืมได้ลอง อายกับเขา รักกันผูกพันมันคง ขอใช้คำว่าปลง ไม่อยาก แพ้ใจตัวเอง เหมือนปลาตกหลัง ควายมาโดน ต่อไม้ โชคดีที่ไม่ถึงตาย แต่ใจพิการ เยอะๆเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ อ่ะ พอ เด็กๆทำไมยังไม่ลงมาเลย ฮะ เด็กๆทำไมยังไม่ลงมา น้องฝากเสียงลำลอง เป็นคำน้องน้อแม่นห้องเปล่า หากได้ยินหีบจะเด้อจงเฝ้าไอ้หัน ไอ้ พี่น้องคะ
อีตู้ไอ้อีตู้อีตู้
โอ้ย มวย โอ้ย ไห้นี่แห้งกะโลง ไห้นี่แห้งกะโลงพี่น้องเอ้ย ดำบ่ไปบ่มาแล้วค่ะนะ ขึ้นไปเอางัวลงมาผูกกินหญ้าพี่ก็โอ้ย มามาจงมืดขึ้นมามืดขึ้นมามืดขึ้นมา มาบดบังแสงตาเวนจ้าให้นี่ค่ะ จะได้ไม่หอนนะคะ เนี่ยผู้มืดรวยๆขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาบ่อยู่
มา
ไปเอางัวก่อนค่ะ หญ้าไม่ได้อึดได้อยาก แลนเรื่องมี เอาแลนหาว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ วิ่ง วิ่ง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 เอา หาวคัก กิน บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เกลือแล้วก็จอยกากซากมากก็ได้ เห็นไหมมั่งมี มั่งมี มั่งมี กินเป็นด้วยนะคะ นางกินเก่งด้วยนะ กินอย่างอร่อยเลย อืมอืม อร่อยไหม มิ่งมีอร่อยไหมไม่มี กินหญ้าเป็นเป็นหน่อยๆกะ ส่วนแม่ของเธอ ลำยองหนองหินห่าว ก็กินอย่างอร่อยเหมือนกัน เธอผอมมาก ใหญ่ลำไยทั้งไถทั้งคาดเลยไฮเบลเลอร์บล่า โอ้ สวัสดีสองสาว
สบายดีป่าลุง
อันนี้เด็กฝึกหัดเรา เหมือนเดิม เดี๋ยวมาปั้นสาวก่อนพี่น้องเอ่ย ปั้นสาวก่อน ค่อยดำ วันนี้เราได้ยังมากิน กินแล้วเด็กๆนะ
อาหารเก่าอาหารเดิม
เอาคือได้อาหารเก่า
มา มา
สบายดี เอาเด้อ
มามามากินข้าวกลางนา ปิ้งไก่ปิ้ง อัว
มะขามเปียก
มะขามเปียกของหวาน
บ่ได้เฮ็ดแจ่วซะมื้อนี้
กินแล้วเด็กหน่อยนะ
กินแล้ว
มามามาพี่น้องปั้นเสากัน มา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  เห็นหัว
โอเค
ลำอยู่
กินบ่เอื้อนนั่นน่ะละแค้น
เดี๋ยวนี้
ไม่เรียกละแค้นละสิ โอ้ย โอ้ฮอนแต่เช้าเถอะวะ
เออมันสุด
ล้างมือก่อน คือมาคือมาเรื่อยๆคือมาเรื่อยๆขาดชิดมือกับเสือนี่แหละ
สิเพิ่มเบิ่งมือ
คืมรถคืมแล้วก็ล้มพร้อมนะคะคืมเอ้าก็ยิงแขว เย็นสดชื่น เดี๋ยวมันผู้มาตำหลังน้ำ มาพี่น้องมามากินข้าวเช้าน้ำกัน กลางให้หน้าเลยแหละกลางโค้งเลยอันนี้มันไทยได้บ่สู
เออลม
มันแข็งอะไรมองนี่นะมันจีหิน
บ่ลมบ่
อืม ไม่พอเหยียบดูซูลมอยู่ป่ะ มองไหมนั่นแข็งๆอ่ะมองว่าละล้าน มันสิท้ายลงอยู่บ่เลย
ยามมันยุบลงบาดเดียว
ข่าวกับติดมือเลย ขอน้ำมันนะ น้ำมือเศร้าบ่เขาอยากกินข้าวเลย
แจ่ว <laughs>
ข้าวข้าวมะขามกวน ข้าวก็ไม่ต้องปั้นจับยุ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 บแบบ ใส่ปากก็
เออมันก็เปลี่ยนว่า
ขันอุ่นแล้วก็เหนียวเข้ากันนะ
เที่ยงแกงหน่อไม้
เที่ยงอาหาร มากินหมูกินเห็ดกินเป็ดกินไก่กินหน่อไม้มา อ่า หมดกันมาเลย อืม อืม ค่ะ กลับมารอบเช้ากันพี่น้อง เก่าเหมือนเคยนะคะ อยู่กันนะให้นะนาเก่า โอ้ยนี่มันแข็งหัวล้านจ้า โอ้ย บ่ได้อัน กุญแจ บ่ได้กุญแจ ห้าม ท่านกับบ่กุญแจให้นะก็โอ้ย อยู่บ่คะ มาเด็กๆมา ลงมือ เดี๋ยวมันจะสวย ค่ะเก้าเลยได้สี่แล้วด้วย โอ้ย อืม
เชี่ยปากนี่บอก
โลด
เดี๋ยวนะต่อกันไปพวก
รอบเช้าพี่น้องค่ะรอบเช้าถ่ายภาพจะภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนนะคะ ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้อาจจะดูกันดูด้วยกันประมาณสองครั้งสามครั้งนี่แหละพี่น้องค่ะ ติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆสวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆลาปะลุงเร็ว โอ้ย